พอดีเกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้นนิดหน่อยกล่าวถึงตรงนี้จินเสี่ยวหลินก็เริ่มเล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดให้เขาฟังโดยมันเริ่มจากการที่เธอนั้นจะต้องบินจากจีนไปที่ประเทศอังกฤษเพื่อทำการถ่ายทำภาพยนตร์แต่เหตุการณ์ที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นก็ดันเกิดขึ้นเพราะเกิดข้อผิดพลาดบางอย่างทำให้ตั๋วเดินทางของเธอนั้นถูกเปลี่ยนแปลงแทนที่จะต้องเดินทางไปอังกฤษกลับกลายเป็นว่าต้องเดินทางมาที่ไทยแทนแถมตอนขึ้นเครื่องเธอก็ไม่ได้สังเกตเท่าไหร่นักเพียงแค่รีบขึ้นเครื่องไปเพราะกลัวจำเธอได้แถมการเดินทางครั้งนี้เธอดันต้องมาเดินทางเองอีกเนื่องจากผู้ช่วยและผู้จัดการของเธอดันมีปัญหาเรื่องวีซ่าสุดท้ายจับพลัดจับผลูกว่าจะรู้ตัวก็เป็นตอนที่เธอมาถึงสนามบินที่ประเทศไทยแล้วแถมจะให้ขึ้นเครื่องไปอังกฤษตอนนี้ก็คงจะไม่ทันแล้วที่สำคัญมันดันไม่มีเที่ยวบินในวันนี้อีกและเธอเองก็ไม่รู้จะไปไหนจึงตัดสินใจมาที่บ้านของเจไดนั่นเองส่วนถามว่าจำได้ไงเพราะครั้งล่าสุดที่มาเธอก็ได้เห็นที่อยู่ใน Google Maps แล้วตอนที่เดินทางออกจากบ้านของเขาจึงทำให้จำที่อยู่ได้หากจะถามว่าทำไมไม่พักโรงแรมหรืออะไรพวกนั้นก็เป็นเพราะว่ากระเป๋าเงินของเธอนั้นดันมาหายไปตอนมาถึงประเทศไทยซึ่งภายในนั้นก็มีทั้งบัตรเครดิตและเงินจำนวนหนึ่งอยู่แต่อย่างน้อยเธอก็ยังไม่ได้โชคร้ายทั้งหมดเพราะเธอยังมีเงินที่อยู่ในกระเป๋าเดินทางอยู่เล็กๆน้อยๆแต่ก็เพียงพอสำหรับค่ารถหากให้เช่าโรงแรมพักคงไม่พอโดยทั้งหมดนี้หากไปเล่าให้ใครฟังก็คงมอเอกมีใครเชื่อแต่จะไม่เชื่อก็คงไม่ได้เพราะหลักฐานก็อยู่ตรงหน้าของเขาแล้วมันเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อสุดๆเพราะทุกอย่างนั้นดูประจวบเหมาะไปหมดเอาล่ะหลังจากพักที่นี่แล้วคุณจะทำยังไงต่อละเจไดกล่าวถามขึ้นด้วยความสงสัยในใจเขาก็แอบทึ่งเล็กน้อยและนี่ดูเหมือนว่าจะเป็นผลจากด้ายแดงที่เขาได้ใช้งานกับอีกฝ่ายอย่างแน่นอนฉันได้ส่งข้อความบอกผู้จัดการแล้วคงต้องขออยู่นี่ไปก่อนสักพักเพราะผู้จัดการของฉันต้องทำเรื่องบินมาที่ไทยอาจจะใช้เวลาหลายวันหวังว่าจะไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปนะจินเสี่ยวหยุนกล่าวตอบเจไดเขาที่ได้ยินดวงตาก็ขยายกว้างขึ้นเล็กน้อยนี่ไม่เท่ากับว่าเขาจะได้มีโอกาสได้อยู่กับเทพธิดาวาสาวสวยแบบนี้หรอกหรอไม่แน่นอนคุณจะอยู่กี่วันก็ไม่มีปัญหาเจไดกล่าวตอบรับในทันทีมีหรือเขาจะพลาดโอกาสที่จะได้อยู่ใกล้ชิดกับสาวสวยแบบนี้ไปแถมยังเป็นการใกล้ชิดในระดับที่อยู่บ้านเดียวกันอีกโครโกะขอบคุณมากเอาว่าแต่พอจะมีอะไรกินหรือเปล่าตั้งแต่ลงเครื่องมายังไม่ได้กินอะไรเลยจินเสี่ยวหยุนกล่าวขึ้นพร้อมกับลูบท้องของตัวเองเบาๆด้วยใบหน้าที่ขึ้นสีอย่างเขินอายเล็กน้อยส่วนเจไดนั้นหัวใจของเขาก็กระตุกวูบในทันทีเมื่อเห็นท่าทางที่แสนน่ารักของอีกฝ่ายบอกตามตรงท่าทางแบบนี้ส่งผลกับเขาไม่น้อยเลยเดี๋ยวผมสั่งออนไลน์ให้คุณมีอะไรอยากกินเป็นพิเศษหรือเปล่าเจไดกล่าวถามอีกฝ่ายขึ้นด้วยความสงสัยพร้อมกับหยิบโทรศัพท์ของตัวเองขึ้นมาเปิดแอปสั่งอาหารออนไลน์รอเอามานี่ฉันขอเลือกเองจินเสี่ยวหยุนกล่าวขึ้นพร้อมกับดึงโทรศัพท์ออกจากมือเจไดไปซึ่งในระหว่างที่ดึงมือของทั้งคู่ก็สัมผัสกันเล็กน้อยจินเสี่ยวหยุนนั้นดูเหมือนจะไม่ได้คิดอะไรกับเรื่องนี้แต่ทางด้านเจไดนั้นไม่ใช่เขากลับรู้สึกได้ถึงความนุ่มจากมือของอีกฝ่ายทำให้เขาอดที่อยากจะสัมผัสเพิ่มไม่ได้มีอะไรหรือเปล่าจินเสี่ยวหยุนกล่าวถามเจไดขึ้นด้วยความสงสัยหลังจากที่เห็นท่าทางแปลกๆของเขาเจไดที่ได้ยินก็ส่ายหัวไปมาพร้อมกับไล่ความคิดแปลกๆของตัวเองออกไปให้หมดพยายามไม่คิดอะไรอีกแต่มันก็เป็นเรื่องยากอยู่ดีเพราะทุกครั้งที่เขาคิดว่าจะได้อยู่กับเทพธิดาคนสวยแบบนี้ความคิดก็มักจะเลยเถิดไปไกลหลังจากนั้นสักพักจินเสี่ยวหยุนก็เลือกอาหารได้จำนวนหนึ่งก่อนที่จะยื่นโทรศัพท์คืนให้เจไดเพื่อเป็นคนกดจ่ายเงินซึ่งจำนวนอาหารที่อีกฝ่ายสั่งไปเขาก็ได้แต่มองด้วยตาโตเล็กน้อยเพราะจำนวนดังกล่าวสามารถกินได้ถึง 3-4 คนแบบสบายๆแต่เขาก็ไม่ได้คิดอะไรมากต่อให้อีกฝ่ายกินไม่หมดเขาก็สามารถช่วยกินได้ในระหว่างนั่งรออาหารเจไดก็พยายามที่จะชวนคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้กับจินเสี่ยวหยุนซึ่งอีกฝ่ายก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีไม่เหมือนกับครั้งแรกที่พวกเขาได้เจอกันเพราะตอนนั้นระยะห่างของพวกเขานั้นมากกว่านี้มากอาจจะเพราะครั้งนี้จินเสี่ยวหยุนนั้นรู้ดีว่าต้องพึ่งพาความช่วยเหลือจากเขาและยังต้องอยู่กับเขาอีกหลายวันทำให้ไม่ทำการตั้งกำแพงใส่เขา ใช้เวลาราว30 นาทีอาหารก็ได้มาส่งที่หอพักของเขาเจไดจึงลงไปเอาขึ้นมาบนห้องก่อนที่จะใส่จานและวางไว้บนโต๊ะอาหารซึ่งทันทีที่อาหารถูกจัดวางเสร็จจินเสี่ยวหยุนก็เริ่มลงมือกินในทันทีเจไดก็เฝ้ามองอีกฝ่ายกินแบบเงียบๆไม่ได้พูดอะไรผ่านไปสักพักเจไดก็ได้แต่มองภาพตรงหน้าด้วยความเหลือเชื่อเพราะอาหารที่สามารถกินได้ 3-4 คนกลับถูกอีกฝ่ายที่เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆกินจนหมดไม่เหลือแม้แต่เขาถ้าให้กินหมดนี่อย่างมากก็กินได้แค่ครึ่งเดียวเท่านั้นโทษทีพอดีฉันหิวเกินไปหน่อยน่าจินเสี่ยวหยุนกล่าวขึ้นพร้อมกับนำทิชชู่เช็ดปากของตัวเองเล็กน้อยแต่หากสังเกตดีๆก็พบว่าเธอก็รู้สึกเขินอายเหมือนกันที่ได้เปิดเผยความกินจุของตัวเองต่อหน้าคนอื่นที่ไม่ใช่คนในครอบครัวแบบนี้แม้กระทั่งผู้จัดการของเธอยังไม่รู้เรื่องนี้ด้วยซ้ำไปว่าเธอกินจุขนาดนี้เจไดไม่ตอบอะไรเพียงยิ้มยิ้มเท่านั้นก่อนที่จะลุกขึ้นเดินเอาจานไปเก็บแต่พร้อมกับเริ่มล้างทำความสะอาดส่วนจินเสี่ยวหยุนก็มองเจไดด้วยสายตาเกรงใจถ้าไม่ติดว่าเธออิ่มจนขยับร่างกายไม่สะดวกเธอก็ลุกไปช่วยเขาล้างจานอยู่หรอกเมื่อทุกอย่างเรียบร้อยเจไดก็อยู่พูดคุยกับจินเสี่ยวหยุนอีกเล็กน้อยก่อนที่สุดท้ายเขาจะตัดสินใจมอบห้องนอนของตัวเองให้กับอีกฝ่ายใช้งานส่วนเขาก็เลือกที่จะนอนอยู่ด้านนอกบนโซฟาแทนซึ่งเมื่อตกดึกมากๆทั้งคู่ก็ต่างแยกย้ายกันเข้านอนทันเช้าวันต่อมาเจไดตื่นขึ้นมาตอนเช้าพร้อมกับอาการปวดหลังเล็กน้อยเนื่องจากเมื่อคืนนี้เขานอนไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นักส่วนหนึ่งก็มาจากการที่มีจินเสี่ยวหยุนอยู่ในห้องนั่นเองวันนี้จะไปห้างซื้อเสื้อผ้าให้เธอเจไดกล่าวบอกจินเสี่ยวหยุนเพราะการที่อีกฝ่ายจะต้องมาอยู่กับเขาอย่างหนึ่งที่เป็นสิ่งจำเป็นนั่นก็คือพวกเสื้อผ้าต่างๆนั่นเองเพราะจะให้อีกฝ่ายอยู่ในชุดเดิมตลอดก็คงจะไม่ใช่เรื่องดอไม้หันอากาศเท่าไหร่นักฝากด้วยล่ะจินเสี่ยวหยุนกล่าวบอกเจไดแบบไม่ใส่ใจเท่าไหร่นักพร้อมกับนั่งเล่นโทรศัพท์ของตัวเองแบบสบายใจส่วนเจไดก็เกิดอาการลังเลขึ้นมาเพราะถ้าอีกฝ่ายไปด้วยก็คงจะเป็นเรื่องที่ดีแต่ถ้าให้เขาเป็นเองปัญหาก็จะเกิดเพราะเขาไม่รู้ว่าขนาดใส่เสื้อผ้าและกางเกงของอีกฝ่ายแถมยังมีพวกชุดชั้นในอีกเธอไม่ไปด้วยกันหรอเธอไปด้วยกันน่าจะดีกว่านะทั้งเรื่องใส่เสื้อผ้าเธอฉันก็ไม่รู้เธอไปซื้อด้วยน่าจะดีกว่าเรื่องเงินฉันออกให้เจไดกล่าวถามออกไปด้วยความสงสัยไม่ล่ะถ้าฉันไปต้องมีคนจำได้แน่ๆนายประหายนะดีแล้วส่วนเรื่องใส่ที่ว่าเดี๋ยวฉันจดใส่กระดาษให้จินเสี่ยวหยุนกล่าวปฏิเสธเขาในทันทีพร้อมกับหยิบกระดาษเปล่าออกมาก่อนที่จะเริ่มจดใส่ต่างๆให้กับเจไดในทันทีเอางั้นก็ได้เจไดมองแผ่นกระดาษในมือที่จินเสี่ยวหยุนยื่นมาให้กับมือทำให้เขาเกิดความสงสัยขึ้นมาว่าอีกฝ่ายไม่คิดที่จะปกปิดขนาดไซของตัวเองเลยหรอเท่าที่เขารู้มามันเป็นเรื่องที่น่าอายที่จะให้คนอื่นรู้ไซองตัวเองสุดท้ายเขาก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากต้องไปซื้อตัวคนเดียวแน่นอนว่าเขาก็ไม่เกี่ยงอยู่แล้วเจไดเดินทางไปที่ห้างอย่างรวดเร็วพร้อมกับตรงไปยังโซนเสื้อผ้าซึ่งเขาเลือกเสื้อผ้าที่ไม่ใช่แบรนด์ดังอะไรเป็นแค่เสื้อตัวละไม่กี่ร้อยเท่านั้นเพราะมันคงเกินจำเป็นหากจะซื้อเสื้อผ้าหรูๆให้อีกฝ่ายที่สำคัญอีกฝ่ายก็คงใส่ของหรูพวกนั้นจนชินแล้วด้วยเจไดเลือกเสื้อกับกางเกงและกระโปรงมาจำนวนน้อยย่างละ 3-4 ชุดก่อนที่เขาจะยืนลังเลเล็กน้อยอยู่ที่โซนชุดชั้นในเพราะมันคงดูแปลกๆไม่น้อยที่เขาที่เป็นผู้ชายเดินเข้าไปเลือกซื้อชุดชั้นในคนเดียวแบบนี้มีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าคะมาซื้อชุดชั้นในให้แฟนหรอคะพนักงานสาวเดินเข้ามาถามเจไดด้วยความสงสัยหลังจากที่เห็นเจไดยืนอยู่หน้าโซนชุดชั้นในอยู่นานซึ่งพนักงานคนนั้นก็เหลือไปเห็นกระดาษที่จดตัวเลขเอาไว้อยู่เธอก็รับรู้ได้ในทันทีถึงจุดประสงค์ของเขาครับเจไดกล่าวตอบออกไปถึงอีกฝ่ายจะเข้าใจผิดแต่เขาก็ไม่คิดอธิบายอะไรและหลังจากนั้นเขาก็ถูกพนักงานคนนั้นพาเลือกซื้อชุดชั้นในต่างๆมาจำนวนหนึ่งสุดท้ายเขาก็ทำการชำระเงินและเตรียมตัวเดินทางกลับเมื่อมาถึงห้องเช่าเจไดก็ได้ยืนชุดต่างๆที่ซื้อมาให้กับอีกฝ่ายไป ก่อนที่เขาจะเข้าไปอาบน้ำชำระร่างกายของตัวเองให้สะอาดเพื่อเตรียมสั่งอาหารมากิน และก็เป็นเหมือนเดิมจินเสี่ยวหยุนก็ยังกินจุถึงจะดูกินจุน้อยกว่าครั้งก่อนแต่ก็ยังเป็นอาหารจำนวนมากพอที่จะกินได้ถึง 2-3 คนออยู่ดีเธอกินจุเหมือนกันนะสระเอนี่จริงสิก่อนหน้านี้เธอบอกว่าจะไปถ่ายละครที่อังกฤษพอจะบอกได้หรือเปล่าว่าถ่ายเรื่องอะไรเจไดที่กินเสร็จแล้วกล่าวขึ้นเล็กน้อยเพื่อหาหัวข้อสนทนาเป็นหนังแนวสายลับนะฉันได้รับเชิญไปให้เป็นนักแสดงสมทบจินเสี่ยวหยุนกล่าวตอบเจไดที่ได้ฟังก็แปลกใจเล็กน้อยตอนแรกเขานึกว่าอีกฝ่ายจะได้รับบทนางเอกอะไรแบบนั้นซะอีกหนังสายลับหรอน่าสนใจดีนะฉันก็มีบทหนังสายลับอยู่เหมือนกันถ้าได้เธอมาเล่นคงดีไม่น้อยเจไดพูดออกมาแบบไม่ได้คิดอะไรมากเท่าไหร่นัก นายเขียนบทเป็นด้วยหรอจินเสี่ยวหยุนกล่าวถามเจไดด้วยความสงสัยพร้อมกับจ้องมองมาทางเขาอย่างแปลกใจเฮ้อย่าดูถูกกันสิลองเธอได้อ่านบทของฉันแล้วรับรองว่าจะต้องตกใจแน่ๆเจไดกล่าวบอกขึ้นแน่นอนว่าบทหนังที่ว่าเขาย่อมไม่ใช่คนเขียนเองอยู่แล้วแต่มาจากโลกเก่าของเขาต่างหากเพราะในโลกนั้นมียอดหนังสายลับอยู่หลายเรื่องอย่างเจมส์บอนด์หรือ Mission Impossible ที่เป็นหนังขึ้นหิ้งของโลกภาพยนตร์ถ้าบทหนังที่ว่าน่าสนใจจริงๆฉันจะพิจารณาแสดงฟรีแบบไม่มีค่าตัวให้เลยจินเสี่ยวหยุนกล่าวบอกเจไดที่ได้ยินก็มองหน้าอีกฝ่ายเล็กน้อยด้วยความตกใจไม่คิดว่าอีกฝ่ายจะสนใจในเรื่องที่เขาพูดไปแบบไม่คิดอะไรได้เลยแต่บทหนังสายลับที่ฉันมีอาจจะไม่เหมาะกับเธอเท่าไหร่แต่ฉันคิดว่ามีเรื่องที่เหมาะกับเธออยู่เดี๋ยววันหลังจะเอาให้ดูก็แล้วกันเจไดกล่าวบอกขึ้นตอนนี้เขายังไม่มีบทหนังอยู่กลับตัวแถมเขาเองก็จำเป็นที่จะต้องใช้แคปซูลเพื่อค้นหาความทรงจำเกี่ยวกับหนังเรื่องดังกล่าวอีกด้วยซึ่งก็ไม่รู้ว่าต้องใช้แคปซูลมากแค่ไหนหลังจากที่พูดคุยกันอีกเล็กๆน้อยๆเจไดก็ทำการเปิดโซเชียลขึ้นมาเพื่อเช็คผลตอบรับต่างๆซึ่งเขาก็ค่อนข้างพึงพอใจมากๆเลยทีเดียวเพราะตอนนี้ดูเหมือนว่าช่อง YouTube ของเขาเริ่มที่จะเป็นที่รู้จักมากขึ้นแล้วแม้จะมีคลิปวิดีโอเพียง3คลิปในช่องเท่านั้นแต่ยอดวิวของแต่ละคลิปก็มีมากเป็นหลักแสนบางคลิปก็ทะลุล้านไปแล้วนายทำช่อง YouTube ด้วยหรอจินเสี่ยวหยุนที่นั่งอยู่ไม่ไกลจากเขากล่าวถามขึ้นด้วยความสงสัยพร้อมกับชะโงกหน้ามองจอ MacBook ของเขาซึ่งในจังหวะที่อีกฝ่ายเอาหน้าเข้ามาใกล้เจไดก็ได้กลิ่นหอมลอยออกมาจากตัวจินเสี่ยวหยุนทำให้หัวใจของเขากระตุกวูบไปเล็กน้อยใช่เพิ่งทำได้ไม่นานเจไดกล่าวบอกซึ่งจินเสี่ยวหยุนดูอีกเพียงเล็กน้อยก็หมดความสนใจไปเนื่องจากคลิปของเจไดนั้นล้วนแล้วแต่พูดภาษาไทยซึ่งเธอไม่เข้าใจความหมายจริงสิพรุ่งนี้เธอสั่งอาหารกินเองนะเพราะฉันต้องออกไปทำธุระด้านนอกเจไดเงยหน้าจาก MacBook ของตัวเองพร้อมกับกล่าวบอกจินเสี่ยวหยุนที่กำลังเล่นโทรศัพท์ของตัวเองอยู่นายจะไปไหนนะฉันไปด้วยได้หรือเปล่าชักจะเบื่อเบื่อห้องเล็กๆนี้แล้วจินเสี่ยวหยุนกล่าวบอกขึ้นในฐานะที่เป็นคนออกสังคมอยู่บ่อยครั้งจนติดเป็นนิสัยทำให้เธอทำตัวอยู่ในห้องเล่นโทรศัพท์ไม่ออกไปไหนเป็นเวลาหลายวันไม่ได้ไม่กลัวคนจะจำได้หรือไงเจไดกล่าวบอกขึ้นพร้อมกับจ้องมองไปที่อีกฝ่ายถึงเขาจะรู้สึกหงุดหงิดเล็กน้อยกับคำว่าห้องเล็กๆของอีกฝ่ายก็ตามทีแต่ก็พยายามไม่เก็บมาใส่ใจแค่ใส่หน้ากากแล้วก็แว่นดำก็คงไม่มีใครจำฉันได้แล้วจินเสี่ยวหยุนกล่าวบอกขึ้นทำให้เจไดได้แต่มองอีกฝ่ายพร้อมกับยิ้มนึกไปตอนก่อนหน้าที่เขาจะพาอีกฝ่ายไปซื้อเสื้อผ้าด้วยแต่กลับถูกปฏิเสธมาโดยให้เหตุผลว่ากลัวคนอื่นจำได้แต่ตอนนี้เขาก็รู้แล้วจริงๆไม่ใช่กลัวคอหน้าอื่นจำได้แต่เป็นอีกฝ่ายขี้เกียจมากกว่าเอาละเดี๋ยวฉันจะลองโทรไปถามดูก่อนว่าพาคนไปด้วยได้หรือเปล่าเจไดกล่าวบอกพร้อมกับต่อสายตรงสอบถามมอลิสในทันทีซึ่งคำตอบที่ได้ก็คือเขาสามารถพาคนมาร่วมด้วยได้ไม่มีปัญหาอะไรเดี๋ยวจะเตรียมที่ไว้เพิ่มในตอนงานเลี้ยงว่าแต่งานที่นายจะไปออกเป็นงานอะไรงั้นหรอจินเสี่ยวหยุนกล่าวถามด้วยความสงสัยเล็กน้อยเพราะดูจากการที่จะต้องโทรไปสอบถามล่วงหน้าแบบนี้ย่อมต้องเป็นงานที่มีความเป็นทางการไม่น้อยงานเปิดตัวหนังสือช่วงบ่ายแล้วก็ช่วงเย็นถึงค่ำก็จะเป็นงานเลี้ยงระหว่างสำนักพิมพ์แล้วก็ฉันเจไดกล่าวตอบซึ่งเขาก็ได้รับสายตาที่เต็มไปด้วยความแปลกใจจากจินเสี่ยวหยุนมาในทันทีอะไร ฉันก็บอกไปแล้วนี่ว่าฉันทำงานเป็นนักเขียนทำไมต้องทำหน้าแปลกใจแบบนั้นด้วยล่ะเจไดมองไปที่จินเสี่ยวหยุนเล็กน้อยจากสีหน้าและท่าทางของอีกฝ่ายเห็นได้ชัดเลยว่าก่อนหน้านี้ไม่ได้เชื่อเรื่องที่เขาเป็นนักเขียนเลยก็ไม่คิดว่าเอกสระสระเป็นนักเขียนจริงๆหน้าตาแบบนายไม่ค่อยเหมาะเป็นนักเขียนเท่าไหร่เลยนะจินเสี่ยวหยุนกล่าวบอกซึ่งเจไดก็ได้แต่หางตากระตุกด้วยความหงุดหงิดถ้าไม่ติดว่าอีกฝ่ายเป็นผู้หญิงแถมสวยเขาคงได้มีเผลอซัดหน้าอีกฝ่ายไปบ้างล่ะหลังจากที่พูดคุยเรื่อยเปื่อยจนเริ่มดึกทั้งคู่ต่างก็พาแยกย้ายกันนอนเพราะในวันนี้พรุ่งนี้พวกเขานั้นมีความจำเป็นที่จะต้องไปงานเปิดตัวหนังสือนั่นเองเช้าวันต่อมาเจไดตื่นขึ้นมาแต่เช้าเขาก็พบกับจินเสี่ยวหยุนที่กำลังนั่งแต่งหน้าของตัวเองอยู่ทำให้เจไดมองด้วยความแปลกใจเล็กน้อยเพราะไม่คิดว่าอีกฝ่ายจะตื่นขึ้นมาเตรียมตั้งแต่เช้าขนาดนี้หลังจากที่เขาอาบน้ำแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนั้นเขาก็ก้มดูนาฬิกาก็พบว่าเป็นเวลา 11 โมงแล้วเหลืออีกประมาณ 1-2 ชั่วโมงงานเปิดตัวหนังสือก็จะเริ่มขึ้นซึ่งหากคำนวณจากห้องเช่าของเขาไปถึงงานก็คงใช้เวลาราวๆ 30-40 นาทีซึ่งยังมีเวลาเหลือเพียงพอที่จะหาอะไรกินในตอนเช้าอยากกินอะไรไหมเดี๋ยวเราไปกินข้าวเช้ากันก่อนค่อยไปที่งานเจไดกล่าวถามจินเสี่ยวหยุนเล็กน้อยในช่วงเวลาที่พวกเขาได้อยู่อาศัยด้วยกันเพียงไม่มาลายมอเอกเอกกี่วันแต่มันก็ทำให้ทั้งคู่นั้นเริ่มมีความสนิทสนมกันมากขึ้นแต่อาจจะไม่ได้สนิทกันมากขนาดนั้นแต่อย่างน้อยในระหว่างที่พูดคุยกันก็ไม่ได้มีความเกรงหรืออึดอัดอยู่อีกอะไรก็ได้ฉันเสร็จแล้วไปกันเถอะจินเสี่ยวหยุนกล่าวบอกเจไดหลังจากที่แต่งหน้าของตัวเองเสร็จเรียบร้อยซึ่งเจไดที่ได้มองหน้าของอีกฝ่ายชัดๆก็นิ่งไปเล็กน้อยก่อนหน้านี้ไม่ได้แต่งหน้าก็ถือว่าสวยมากๆแล้วพอได้แต่งหน้าเพิ่มเข้าไปอีกก็ไม่ต่างจากเทพธิดาจริงๆมองอะไรไปกันได้แล้วจินเสี่ยวหยุนกล่าวพร้อมกับหยิบกระเป๋าสะพายของตัวเองขึ้นมาถือและเดินนำเจไดออกจากห้องไปในทันทีซึ่งเมื่อจินเสี่ยวหยุนเดินผ่านไปเจไดก็ได้สติก่อนที่จะรีบเดินตามอีกฝ่ายออกไปการเดินทางของทั้งคู่นั้นก็คือการโดยสารรถแท็กซี่ไปเจไดเลือกที่จะตรงไปที่ห้างและหาอาหารภายในห้างกินเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามากจนเกินไปพอกินเสร็จก็สามารถที่จะเดินไปร่วมงานได้ไม่มีปัญหาเมื่อมาถึงห้างเจไดกับจินเสี่ยวหยุนก็เดินคู่กันเข้าไปในห้างซึ่งก็มีสายตาหลายสายตาจับจ้องมาที่พวกเขาถึงจินเสี่ยวหยุนจะปกปิดใบหน้าด้วยแมสก็ตามแต่มันก็ไม่สามารถปกปิดรูปร่างและท่วงท่าอันสวยงามของเธอได้เพียงแค่มองดูก็รู้ว่าเป็นคนที่สวยมากๆแม้จะไม่ได้เห็นใบหน้าใต้แมสก็ตามขนาดไม่มีคนรู้ว่าเป็นใครยังมีสายตาจ้องมากขนาดนี้ถ้าคนอื่นๆรู้จะไม่โดนล้อมเลยหรอเจไดกล่าวขึ้นแบบติดตลกพร้อมกับเดินนำจินเสี่ยวหยุนมุ่งหน้าไปที่โซนอาหารของห้างทันทีใช่หลายครั้งก็เคยพลาดดันมีคนจำได้ครั้งล่าสุดที่จำได้ตอนนั้นอยู่ที่จีนคนมากถึงขนาดเต็มห้างเลยล่ะกว่าจะออกมาได้ก็ต้องใช้ตำรวจถึง2เขตเข้ามาช่วยไม่งั้นคงแย่น่าดูจินเสี่ยวหยุนกล่าวขึ้นราวกับว่าเป็นเรื่องปกติที่เธอเจอประจำส่วนเจไดที่ได้ฟังก็ได้แต่มองหน้าอีกฝ่ายพร้อมกับลอบถอนหายใจเบาๆเขาคงลืมคิดไปว่ากำลังเดินข้างๆคนดังระดับโลกอยู่ทั้งคู่เดินเข้าไปในร้านอาหารเกาหลีแห่งหนึ่งโดยเลือกมุมนั่งที่ห่างไกลจากผู้คนพร้อมกับสั่งอาหารมากินจำนวนหนึ่งซึ่งเมื่อจินเสี่ยวหยุนจำเป็นต้องถอดแมสเพื่อกินอาหารอีกฝ่ายก็จะหยิบเอาแว่นกันแดดขึ้นมาสวมใส่ถึงจะดูประหลาดประหลาดไปหน่อยที่ใส่แว่นดำกินข้าวแต่อย่างนอโทออยมันก็ช่วยปกปิดตัวตนของเธอได้ระดับหนึ่งหลังจากที่ทั้งคู่กินข้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนั้นก็ใกล้ถึงเวลาเริ่มงานเปิดตัวหนังสือเจไดกับจินเสี่ยวหยุนนั้นจึงพากันเดินไปยังจุดนัดหมายตามที่อลิสได้บอกเอาไว้ซึ่งอลิสก็จะรออยู่ตรงจุดดังกล่าวเมื่อทั้งคู่เดินมาถึงก็พบกับหญิงสาวรูปร่างและหน้าตาสะสวยคนหนึ่งยืนอยู่โดยอยู่ในชุดสูททางการสำหรับผู้หญิงซึ่งแม้อีกฝ่ายจะใส่กางเกงแต่ก็ยังแสดงให้เห็นถึงความเซ็กซี่ได้เป็นอย่างดีเรียกได้ว่าอีกฝ่ายไม่ได้ดูด้อยไปกว่าจินเสี่ยวหยุนเลยแม้แต่นิดเดียวอ่ะคุณเจไดเดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้านิดหน่อยนะคะแล้วก็มีแต่งหน้าอีกนิดอลิสที่เห็นเจไดเดินเข้ามาพร้อมกับหญิงสาวคนหนึ่งเธอก็ไม่รอช้ารีบตรงมาทางเขาและรีบพูดในทันที มีแต่งหน้าด้วยหรอไม่จำเป็นก็ได้ครับเจไดกล่าวบอกแบบไม่คิดอะไรมากสำหรับเขาจะแต่งหน้าหรือไม่แต่งก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่แล้วถึงหน้าตาของเขาจะไม่ได้ดีแต่ก็ไม่ได้อยู่ในระดับที่น่าเกลียดไม่ได้ค่ะต้องแต่อย่าลืมว่านี่เป็นการเปิดตัวครั้งแรกองค์คุณผู้คนจะจดจำรูปลักษณ์แรกที่เห็นซึ่งถ้ายิ่งดูดีก็ยิ่งสร้างความประทับใจได้มากขึ้นค่ะอลิสกเล่าบอกเจไดพร้อมกับลากตัวของเขาไปในทันทีส่วนจินเสี่ยวหยุนก็ยืนมองเหตุการณ์ทั้งหมดแบบไม่ได้ใส่ใจเท่าไหร่นักแต่ก็ค่อยมายมกเดินตามพวกเขาไปด้วยเจไดนั้นถูกพามายังสุ่มสำหรับแต่งตัวแต่งหน้าซึ่งในวินาทีที่เขานั่งลงบนเก้าอี้ช่างแต่งหน้าที่เป็นชายร่างโตแต่พูดสำเนียงแบบผู้หญิงก็ตรงมาที่จุดที่เจไดอยู่พร้อมกับเริ่มสำรวจใบหน้าของเขาในทันทีหน้าตาธรรมดาแต่ใบหน้าและดวงตาดูมีเสน่ห์แถมผิวยังเรียบเนียนอีกเหมาะกับการแต่งหน้ามากชายร่างโตใจสาวกเล่าบกพร้อมกับจงอมองใบหน้าเจไดพร้อมกับเริ่มมองสำรวจสระเอสระอาไปมาจนทำให้เจไดเกิดอาการขนลุกขึ้นมาในทันทีถึงเขาจะไม่ได้เป็นคนเหยียดเพศหรืออะไรแต่พอถูกจ้องมองและสำรวจใกล้ๆแบบนี้ก็ดำไม่ได้ที่จะรู้สึกกลัวพี่ลูซี่อย่าแกล้งเพื่อนหนูรีบแต่งหน้าได้แล้วเดี๋ยวจะไม่ทันเอานะอลิสกเล่าบอกขึ้นซึ่งเสียงดังกล่าวนั่นก็เหมือนกับเสียงของสวรรค์ที่ทำให้เจไดนั้นสามารถหลุดรอดจากความกลัวในครั้งนี้ไปได้ก็ได้แม้แค่มองนิดมองหน่อยทำเป็นห่วงเป็นเพื่อนกันจริงหรือเปล่าเนี่ยชายหัวใจหญิงอย่างลูซี่กล่าวขึ้นโดยไม่สนใจท่าทีการตอบสนองของนอริสพร้อมกับเริ่มลงมือแต่งหน้าให้กับเจไดในทันทีซึ่งเขาก็ต้องยอมรับเลยว่าจากท่าทางของอีกฝ่ายนั้นเห็นได้ชัดเลยว่ามีความเป็นมืออาชีพขนาดไหนทางด้านจินเสี่ยวหยุนนั้นก็ได้ตามเข้ามาในเต้นแต่งหน้าพร้อมกับเฝ้าดูการแต่งหน้าของเจไดด้วยความสนใจพร้อมกับสายตาที่เหลือไปมองสำรวจอลิสเล็กน้อยซึ่งในดวงตาของจินเสี่ยวหยุนก็แฝงไว้ด้วยความชื่นชมในความสวยของอีกฝ่ายสวัสดีค่ะจินเสี่ยวหยุนตัดสินใจกล่าวทักทายอีกฝ่ายออกไปก่อนเป็นภาษาอังกฤษส่วนอลิสก็หันมามองทางจินเสี่ยวหยุนด้วยความแปลกใจเล็กน้อยพร้อมกับกล่าวทักทายกลับเพียงไม่นานสองสาวก็เริ่มพูดคุยกันมากขึ้นเรื่อยๆเพียงแค่พริบตาเดียวก็ดูสนิทสนมกันมากเหมือนกับรู้จักกันมาหลายปีดังคำที่ว่าคนประเภทเดียวกันมักอยู่ด้วยกันและสนิทสนมกันได้อลิสและจินเสี่ยวหยุนก็อยู่ในคนประเภทที่เรียกว่าสวยนั่นเองหลังจากที่แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยเจไดก็ส่องกระจกมองหน้าของตัวเองเล็กน้อยบอกตามตรงว่ามันดูดีขึ้นกว่าเดิมพอสมควรในตอนแรกหากให้คะแนนหน้าตาของเขาก็จะอยู่ที่ราวๆ 4-5 แต่ตอนนี้เขาขยับขึ้นมาเป็น 6 แล้วหลังจากที่ได้รับการแต่งหน้าต่อไปก็เป็นเสื้อผ้าพี่เตรียมไว้หลายตัวเลยน้องลองใส่ดูนะลูซี่กล่าวบอกพร้อมกับดึงราวเสื้อผ้ามาไว้ตรงหน้าของเจไดซึ่งลักษณะของชุดที่ถูกเตรียมไว้นั่นก็คือเสื้อสูทนั่นเองเจไดพยายามเลือกขนาดที่ใกล้เคียงกับเขาที่สุดก่อนทอสระอีเอกเอกจะเดินเข้าไปเปลี่ยนหลังที่เปลี่ยนชุดพร้อมกับเดินออกมาส่องกระจกดูตัวเองทันทีพอใส่ชุดนี้แล้วดูหล่อขึ้นเลยนะลูซี่กล่าวบอกพร้อมกับที่ดวงตาเป็นประกายจนเจไดนั้นอดที่จะเสียวสันหลังวาบขึ้นมาไม่ได้เขาจึงรีบเดินไปหาอลิสและจินเสี่ยวหยุนทันทีหืมทั้งสองคนดูเหมือนจะสนิทกันดีนะเจไดเดินเข้ามาพร้อมกับกล่าวถามขึ้นแน่นอนว่าเขาเลือกพูดเป็นภาษาอังกฤษเพื่อที่จะได้ให้ทั้งสองเข้าใจในสิ่งที่เขาพูดนั่นเองนิดหน่อยนะไม่คิดเลยว่าคนที่ร่วมงานกับนายจะเป็นสาวสวยแบบนี้นะจินเสี่ยวหยุนกล่าวขึ้นพร้อมกับจ้องมาที่เจไดเล็กน้อยซึ่งทำให้เขารู้สึกกดดันแปลกๆแต่เขาก็ไม่ได้เก็บมาใส่ใจอะไรจริงสิคุณเจไดเตรียมขึ้นเวทีได้แล้วค่ะอีกประมาณ10 นาทีก็น่าจะถึงเวลาเปิดตัวหนังสือแล้วอลิสกเล่าบอกขึ้นเจไดที่ได้ยินก็รีบเดินไปเตรียมความพร้อมในทันทีระหว่างทางนอริสก็ได้พยายามอธิบายขั้นตอนต่างๆให้กับเจไดซึ่งมันก็ไม่ได้มีอะไรยากมากนักเพียงแค่เขาต้องเดินออกไปพูดคุยกับคนที่มางานเปิดตัวหนังสือเท่านั้นพร้อมกับจะมีช่วงแจกลายเซ็นเมื่อถึงเวลางานเปิดตัวหนังสือของเจไดก็ได้เริ่มต้นขึ้นทันทีที่เจไดก้าวเข้าไปในงานและขึ้นไปยืนบนเวทีที่ถูกเตรียมเอาไว้เขาก็ต้องเผยสีหน้าตกตะลึงออกมาในทันทีเพราะจำนวนคนที่มาร่วมงานนั้นมากเกินกว่าที่เขาคิดเอาไว้จากจำนวนที่คาดคะเนด้วยสายตาคนที่มาร่วมงานเปิดตัวหนังสือของเขามีไม่ต่ำกว่า 1,000 คนอย่างแน่นอนนี่นับเฉพาะที่อยู่ในโซนจัดงานหากเป็นโซนรอบๆก็ไม่รู้จะมีอีกมากเท่าไหร่เพราะภายโซนจัดงานนั้นแค่ 1,000 คนก็เต็มกลืนแล้ว เจไดที่ยืนอยู่บนเวทีรู้สึกประหม่าไม่น้อยในตอนแรกเขาคิดว่าอย่างมากก็คงมีคนมาสัก100คนก็ถือว่าเยอะแล้วดังนั้นเขาจึงไม่ได้เตรียมใจที่จะมาเผชิญหน้ากับคนเยอะขนาดนี้จึงทำให้เขาเกิดอาการเกรงขึ้นมาฟูสวัสดีทุกคนครับขอขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานเปิดตัวหนังสือแฮร์รี่พอตเตอร์ในวันนี้ถือเป็นเกียรติของผมอย่างยิ่งที่ได้รับการตอบรับมากมายขนาดนี้เจไดสูดหายใจเข้าลึกเพื่อให้ตัวเองผ่อนคลายพร้อมกับกล่าวออกไปในทันทีโดยที่เขาก็พยายามจะสงบจิตใจของตัวเองลงให้ได้มากที่สุดเพราะถ้าเกิดตื่นเต้นก็อาจจะเกิดข้อผิดพลาดขึ้นมาได้นั่นเองเจไดเริ่มพูดแนะนำแนวคิดและเรื่องต่างๆเกี่ยวกับนิยายของตัวเองซึ่งแน่นอนว่าการพูดถึงแนวคิดดังกล่าวเจไดก็ได้จำมาจากตัวของ JK เจ้าของนิยายตัวจริงอีกทีหนึ่งเพื่อให้มันดูเหตุผลที่สุดหลังจากที่เขาพูดไปได้สักพักความประมาและความตื่นเต้นที่มีอยู่ก็ค่อยๆเริ่มหายไปทำให้การพูดของเขาดูไหลลื่นมากขึ้นกว่าเดิมอาจจะเป็นเพราะเจไดนั้นมีความสามารถในการปรับตัวที่ไวกว่าปกติเลยคุ้นชินกับการพูดต่อหอนอโทเอกสระอาคนเยอะๆได้เร็วแบบนี้เอาล่ะต่อไปจะเป็นช่วงที่ทุกท่านรออายนะคะนั่นก็คือช่วงแจกลายเซ็นนั่นเองโดยมีเงื่อนไขก็คือถ้าหากต้องการลายเซ็นต้องซื้อหนังสือนิยายจากที่นี่เท่านั้นโดยมีจำนวนจำกัด 1,000 เล่มเท่านั้นพิธีกล่าวรับช่วงต่อจากเจไดในทันทีซึ่งคำพูดของอีกฝ่ายก็ดึงความสนใจของทุกๆคนได้เป็นอย่างดีเจไดถูกพาไปนั่งประจำตำแหน่งเพื่อรอเซ็นลายเซ็นให้กับแฟนคลับนิยายที่อุดหนุนหนังสือของเขาซึ่งไม่นานหลังจากนั้นก็มีแฟนคลับเป็นจำนวนมากค่อยๆเดินต่อแถวกันเข้ามาเพื่อให้เจไดเซ็นลายเซ็นให้ในช่วงแรกๆเจไดก็ยังคงรู้สึกสบายๆอยู่แต่พอถึงครึ่งทางหรือประมาณ500คนแรกเจไดก็เริ่มที่จะรู้สึกปวดมือขึ้นมาบ้างแล้วแต่เขาก็พยายามที่จะเซ็นต่อไปจนจบให้ได้เพราะนี่ถือเป็นงานเปิดตัวนิยายครั้งแรกของเขาซึ่งมันมีความสำคัญมากๆที่สำคัญเจไดก็ขอบคุณแฟนคลับเหล่านี้มาร่วมงานและอุดหนุนเขาดังนั้นทุกลายเซ็นที่เขาเซ็นไปจึงเป็นลายเซ็นที่ทำแบบตั้งใจการเซ็นลายเซ็นกินเวลาไปร่วมๆ3ชั่วโมงเต็มๆเลยทีเดียวกว่าจะเซ็นเสร็จก็เล่นเอามือของเจไดข้างที่จับปากกาชาในทันทีกลับไปคืนนี้มีหวังได้นอนปวดแขนทั้งคืนอย่างแน่นอนเป็นยังไงบ้างคะคุณเจไดวันนี้เหนื่อยหน่อยนะคะอลิเดินมาถามเจไดหลังจากที่งานเปิดตัวนิยายจบลงซึ่งด้านหลังก็ตามมาด้วยจินเสี่ยวหยุนที่มองมาทางเจไดเล็กน้อยไม่เป็นไรครับเดี๋ยวทำไปเรื่อยๆก็คงชินเองและเจไดกล่าวยิ้มถึงจะเหนื่อยและจะปวดมือมากแค่ไหนก็ตามแต่เขากลับรู้สึกมีความสุขมากๆเพราะการที่งานเปิดตัวของเขามีคนให้ความสนใจขนาดนี้แสดงให้เห็นว่าอดขายหลังจากนี้ก็คงมากมายมหาศาลอย่างแน่นอนเพียงแค่คิดว่าจะมีเงินและชื่อเสียงเข้ามาหาเขาเป็นจำนวนมากเขาก็ยิ้มแล้วฉันว่านายพักสักหน่อยดีกว่านะถ้าไม่พักหรือไปนวดคลายกล้ามเนื้อมีหวังได้ระบบไปหลายวันแน่ๆจินเสี่ยวหยุนกล่าวบอกพร้อมกับก็มองไปที่มือของเจไดจากประสบการณ์ตรงสินะเจไดกล่าวขึ้นซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกจินเสี่ยวหยุนเป็นดาราระดับโลกคงผ่านเรื่องนี้มาเป็นร้อยเป็นพันครั้งและแต่ละครั้งคงมากมายกว่าที่เขาเพิ่งจะเจออย่างแน่นอนเจไดที่เห็นว่ายังมีเวลาเหลืออยู่ก่อนที่จะถึงเวลาร่วมงานเลี้ยงกับทางสำนักพิมพ์ของนอริสคืนนี้เขาจึงตัดสินใจทำตามคำแนะนำนั่นก็คือการเข้าร้านนวดที่เปิดอยู่ภายในห้างเพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อแขนของตัวเองที่ถูกใช้งานอย่างหนักและในระหว่างที่เจไดกำลังอยู่ในร้านนวดภายในโลกโซเชียลก็เกิดกระแสมากมายซึ่งหัวข้อส่วนใหญ่ก็เกี่ยวข้องกับเจไดและนิยายของเขานั่นเองวันนี้ฉันไปงานเปิดตัวนิยายมาคนเยอะมากจนล้นออกไปนอกงานเลยคอมเมนต์ของชาวเน็ตคนหนึ่งฉันก็ไปมาโชคร้ายมากดันซื้อนิยายในงานไม่ทันไม่งั้นคงได้ลายเซ็นของเจไดไปแล้วคอมเมนต์ของชาวเน็ตคนหนึ่งที่กล่าวขึ้นด้วยความเสียดายฮ่าฮ่าฉันได้มาหนึ่งเล่มหันละสงสารคนที่พลาดจริงๆเลยนะไม่รู้จะมีงานแบบนี้อีกเมื่อไหร่คอมเมนต์ของชาวเน็ตอีกคนที่กล่าวขึ้นอย่างภาคภูมิใจในความโชคดีของตัวเองพร้อมกับเยาะเย้ยเหล่าคนที่ไม่ได้ซื้อหนังสือในงาน เน้นบนฉันขอให้นายทำน้ำหกใส่หนังสือเล่มนั้นเหล่าคอมเมนต์ที่เต็มไปด้วยความอิจฉาเป็นจำนวนมากตอบกลับคอมเมนต์ของชายที่อวดอ้างโชคของตัวเองต้องบอกตามตรงว่านี่นับเป็นประวัติการอย่างหนึ่งเลยเพราะในยุคสมัยนี้การที่จะมีคนจำนวนมากพูดถึงนิยายเพียงเรื่องเดียวแบบนี้ไม่ได้มีให้เห็นบ่อยๆเรียกว่าแทบจะไม่มีเลยด้วยซ้ำเพราะการที่จะมีคนจำนวนนับพันนับหมื่นพากันถกเถียงกันเรื่องนิยายนั้นมันคงไม่มีนิยายเรื่องอื่นทำได้เหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์อีกอย่างแน่นอนกลับมาทางด้านเจไดเขาที่ทำการนวดเสร็จก็รู้สึกสบายที่แขนขึ้นไม่น้อยหลังจากที่นวดเสร็จพวกเขาก็เตรียมตัวเดินทางไปที่งานเลี้ยงซึ่งถูกจัดเอาไว้ที่โรงแรมหรูแห่งหนึ่งไม่ไกลจากห้างที่พวกเขาอยู่มากนักโดยในครั้งนี้เจไดกับจินเสี่ยวยุนนั้นต่างก็เดินทางกันด้วยรถของสำนักพิมพ์ที่อลิตได้จัดเตรียมเอาไว้สำหรับพวกเขาทั้ง3คนใช้เวลาไม่นานก็มาถึงโรงแรมที่จัดงานเลี้ยงคุณจินเสี่ยวยุนไม่ถอดหน้ากากออกหรอคะฉันก็อยากจะลองเห็นหน้าของคุณเต็มๆอลิสกเล่าถามขึ้นด้วยความสงสัยซึ่งจริงๆก็สงสัยตั้งแต่ตอนแรกแล้วแต่ในตอนนั้นยังไม่ได้รู้สึกสนิทกันมากนักจึงไม่กล้าถามออกไปส่วนตอนนี้ทั้งคู่สนิทกันมากขึ้นอลิสจึงกล้าที่จะถามพอดีว่าจินเสี่ยวยุนเป็นหวัดนะถ้าให้ถอดก็คงจะไม่ดีเจได้เรียบกล่าวอธิบายแทนจินเสี่ยวยุนในทันทีซึ่งอลิสก็เผยแววตาผิดหวังออกมาเล็กน้อยถอดได้สิไม่มีปัญหาอยู่แล้วจินเสี่ยวยุนกล่าววนขึ้นในทันทีซึ่งเจไดก็ได้แต่มองอีกฝ่ายอย่างไม่เข้าใจเพราะไม่คิดว่าอีกฝ่ายจะเลือกเปิดเผยตัวแบบนี้ทั้งที่เขาพยายามจะปกปิดตัวตนของอีกฝ่ายเอาไว้อะคุณเป็นดาราหรอคะฉันเคยเห็นคุณในทีวีบ่อยๆอลิที่เห็นใบหน้าเต็มๆของจินเสี่ยวหยุนก็อุทานออกมาเล็กน้อยด้วยความที่เธอจำอีกฝ่ายได้ในตอนแรกก็พอรู้ว่าต้องเป็นคนสวยมากๆคนนึงแน่นอนแต่พอถอดหน้ากากก็ดูสวยกว่าที่คิดแถมยังเป็นดาราอีกจึงทำให้อลิประหลาดใจมาก็ไม้ยามกหลังจากที่เปิดเผยใบหน้าให้อลิสดูเสร็จเธอก็รีบสวมหน้ากากกลับเข้าที่เดิมทันทีเพื่อป้องกันไม่ให้คนอื่นเห็นหลังจากนั้นทั้ง3คนก็พากันเดินเข้าไปในงานเลี้ยงทันทีในงานเลี้ยงก็ไม่ได้มีอะไรมากนักเพียงแค่เจไดได้ทำความรู้จักกับพนักงานตำแหน่งต่างๆในสำนักพิมพ์รวมถึงมีคนบางคนที่มีชื่อเสียงในวงการวันรณกรรมก็มาเข้าร่วมในงานเลี้ยงนี้ด้วยเอาตรงๆเจไดก็ไม่ได้รู้จักคนเหล่านี้หรอกแต่จากการแนะนำของนอริสก็ทำให้รู้ว่าคนเหล่านี้ค่อนข้างมีชื่อเสียงเลย